นี่ค่ะสวนมะม่วงที่บ้านไผ่นะคะ เป็นบ้านของพี่สาวค่ะ โอ้ยดู ดูลูกมันสิ โอ้ นี่นี่ นี่ห้อยตรงเตงเลย <laughs> โอ้ อันนี้ลูกเล็กที่สุดนะคะ มันยังคนละพันธุ์กัน ลูกเล็ก อันนี้ลูกใหญ่ จากต้นจริงๆเลย มาดู ต้นที่บ้านของคุณป้านะคะ นี่สุดยอดเลย โอ้โห จากต้นเลยนะคะ ตอนนี้คุณป้าให้นะคะ ให้เอากลับไปกรุงเทพ โอ้โหจากต้นเลยนะเนี่ย โอ้มีมะม่วง อันนี้พันธุ์อะไรคะเนี่ย แรด
บอกว่าแม่นอันนั้นมันบักม่วงไอ้บักม่วงต้นเฮานี่ล่ะบัดนี้บักเล็กมันก็เก็บมาว่า
มันเหมือนมะม่วงแรดแรดแรด นี่ไงมันมีนอแรดออกมาเนี่ย
หนูเก็บเอาลูก
อ๋อ
เออเก็บใส่ในถัง
เดี๋ยวเราไปดูต้นมะม่วงกัน นี่เก็บมาแล้วนะคะมะม่วงสวยมากเลย ถังใหญ่เลย นี่อันนี้สุกสุกสุกแล้ว อันนี้ดิบอยู่ โอ้สีสวยมากเลย โอ้
แข้งได้ไหมแข้งใส่
โอ้ดูสิดูสิโอ้ไปเก็บมาใหม่ๆเลยจากต้นเลย
อร่อยมาก
ไหนชิมดูสิ
เปรี้ยวแต่ว่า
ชิมดูสิเป็นไง ชิมดูสิ
มันจะเปรี้ยวเหมือนมะม่วงเบา
โอ้ชิมดูสิชิมดูสิ โอ้ย เป็นไงคะรสชาติ อร่อยไหมคะ
คุณหลุดสร้างมัน
เฮ้ย เฮ้ย ขว้างเม็ดไปที่สวนเลยให้มันเกิด
ป้าบอกขว้างเลยบอกก็เกิดใหม่
ดูมะม่วงดกมาก ดกมากๆเลยดู โอ้ย ดกมากเลยอ่ะ อันนี้เก็บไปตั้งเยอะแล้วนะคะ เก็บไปตั้งเยอะแล้ว ก็ยังดกเยอะอยู่มากเลย โอ้ย สวยมากเลยอ่ะ ไม่ต้องไปซื้อเลยนะคะ ปีนี้มะม่วงเยอะมาก ดูไม่ต้องไปซื้อเลย เพราะว่ามะม่วงปีนี้ดกมากๆเลยค่ะ